สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน รังสรรค์โลกยั่งยืนด้วยนวัตกรรมสีเขียว
ลองไปดูที่ยกเลิกได้ไหมไอ้พวกพัดยศนะ เจ้าคณะพระราชาสมเด็จอะไรเลิกได้ไหมคือเราบวชเนี่ยมันต้องไปไงลดละเลิกไม่ใช่แบบยิ่งบวชนานยศยิ่งใหญ่นะ นะต่อไปแม่ก็กลายเป็นพลเอก หลวงพ่อไปเลยพลเอกด็อกเตอร์หลวงพ่อดูบางพระบางรูปนะเป็นอาจารย์สอนนะผมดูข่าวนะตำรวจไปถามเขาบอกว่านะโยมไม่ต้องมาสอนอาตมาละอาตมาจบด็อกเตอร์หลายใบเนี่ยดูดิ นะแปลกนะแย่งผัวแย่งเมียมันดูตื่นเต้นอ่ะผมจะเคยถามนะเขาบอกมันตื่นเต้นดีมันเสียวอ่ะ นะกำลังจะ เสพเมถุนอยู่นะ มีใครจะมาเคาะประตูไหมตำรวจจะมาจับนะมีใครจะมาอะไรมันดูมันเร้าใจอ่ะ มันเหมือนแบบหลบหลบซ่อนๆอะไรเงี้ย มันเป็นพวก limited edition นาฬิกาก็มีไม่กี่เรือนในโลกรถกูก็มีไม่กี่คันในโลก นะต้องระดับซุปเปอร์คาร์ผัวก็ต้องผัวชาวบ้านเมียก็ต้องเมียชาวบ้านไอ้ความคิดแบบนี้มันก็มีพี่น้องครับนะครับบางคนยังถามว่าทำไมเขาต้องทำแบบนั้น นะครับก็เพราะอย่างนี้ครับรสนิยมเดี๋ยวนี้ต้องทำอะไรให้เห็นว่าเราเนี่ย VIP นะครับ นะครับได้ความรู้ไหมเพราะฉะนั้นก็ไอ้เรื่องราวที่เป็นข่าวเนี่ยก็อยากให้พี่น้องประชาชนติดตามข่าวนะติดตามข่าวหลากหลายข่าวชู้สาวข่าวพระ โอ้ยเอียน ตอนเนี้ยเมื่อวานนี้มีพระ 2-3 รูปโทรมาบอกพี่เดตอนเนี้ยช่วยประชาสัมพันธ์นะวัดไม่มีคนทำบุญ วัดไม่มีคนทำบุญ พระลำบากต้องหุงข้าวกินเองแล้ว ตู้บริจาคไม่มีคนบริจาคเลยเพราะอะไรเพราะกลัวยกตู้บริจาคไปให้เมีย ลำบากครับพี่น้องประชาชนครับแม้กระทั่งสำนักโพลวันนี้ยังบอกเลยคนไม่เข้าวัด นะคนไม่เชื่อพระเชื่อเจ้าแล้วไม่เอาเลยแล้วยิ่งบอกให้ วัดนี้ใครเป็นเจ้าวาดเจ้าคุณโอ้โหกระโดดหนีเลยเจ้าคุณก็ไม่รู้ว่ามีเมียกี่คน นะครับนะพอบอกเจ้าคุณไอเนี่ยระดับชั้นธรรมชั้นเทพสมเด็จพวกไม่ไปเลย นะครับไม่เอาเลยพอบอกว่าโอ้โหถ้ายศใหญ่มากก็แสดงว่าเมียเยอะสิลูกกี่คนนะ เมื่อเช้าดูข่าวเขาบอกบางวัดมีนะมีเมียมามีลูกอายุ15 ปีโอ้ย แล้วมีเมียมาตั้ง15 ปีแล้วก็เอาเครื่องแบบเอาผ้าเหลืองมาห่มเนี่ยแล้วมันจะเรียกว่าพระเลยประชาชนแม่งไม่ไปหรอกโอ้วัดนี้เจ้าวาดเจ้าคณะจังหวัดเนี่ยคนไม่เข้าแล้วเจ้าคณะอำเภอไม่เข้าแล้วโอ้ยนี่วัดใหญ่นี่ระดับเทพ ระดับเจ้าคุณ สมัยก่อนเนี่ยนี่พรรคพวกมาเช้าโทรมาเขาบอกโอ๊ยปกติเนี่ย ระดับสมเด็จระดับเทพนี่ต้องจองบัตรคิวนะตอนนี้แม่งอะไรคืนบัตรคิวหมด ไม่เอาแล้วเพราะไม่รู้กราบไปนี่ไม่รู้ว่าแม่งผัวใครหรือเปล่า นะครับนะเวลาก้มลงกราบเนี่ยเราไม่รู้อ้าวท่านเจ้าคุณนะเราก็ไม่รู้ว่าไอ้คนที่เรากราบเนี่ยปรากฏว่าเป็นพระหรือเป็นสมี สมีก็คือคนที่ปราชิกไปแล้ว เราก็ไม่รู้ว่าไอ้คนที่เรากราบเนี่ยเป็นพระหรือเป็นสมีแล้วก็ไม่รู้ว่าแม่งมีเมียกี่คน นะครับเอาถวายวันนี้ถวายไป2 ล้านบาทเราก็ไม่รู้ว่า2 ล้านเนี่ยแม่งเอาเข้าวัด หรือเอาไปให้เมียตัวเองหรือสีกา หรือว่าเอาไปแทงบัคคาร่า แทงสล็อต คือเดี๋ยวนี้มันเกิดความวิตกกังวลนะฮะ นะคนเราก็ไม่เอาแล้วไอ้พระผู้ใหญ่อะไรต่างๆปากดีกันนะพระผู้ใหญ่บางรูปปากดีเทศเก่งสอนคนนั้นคนนี้อย่าไปยุ่งกับผู้หญิงนะแต่ปรากฏว่าไง นะไอ้สิ่งที่เองสอนให้เองทำหมด นะนะครับอันนี้ก็แบบนี้มันก็เกิดเนี่ยมาเช้าดูโพลนะครับเริ่มจะไม่ไหวแล้วพี่น้องคิดอย่างไรอ่ะแต่ก็อยากจะไม่อยากให้เหมารวมนะครับพระดีๆก็มีเยอะ แต่ก็ต้องสืบหาหน่อยว่าวัดไหนยังไงนะฮะนะก็ไอ้พระผู้มียศถาบรรดาศักดิ์เนี่ยอย่าไปยุ่งกันถ้าเป็นไปได้ นะครับก็ฝากทางพวกอะไรสำนักพุทธ นะกรมการศาสนารัฐมนตรีอะไรต่างๆเนี่ยลองไปดูที่ยกเลิกได้ไหมไอ้พวกพัดยศ นะ เจ้าคณะพระราชาสมเด็จอะไรเลิกได้ไหมคือเราบวชเนี่ยมันต้องไปไงลดละเลิกไม่ใช่แบบยิ่งบวชนานยศยิ่งใหญ่ นะ นะต่อไปแม่ก็กลายเป็นพลเอก หลวงพ่อไปเลย พลเอกด็อกเตอร์หลวงพ่อดูบางพระบางรูปนะ เป็นอาจารย์สอนนะผมดูข่าวนะตำรวจไปถามเขาบอกว่า นะโยมไม่ต้องมาสอนอาตมาละอาตมาจบด็อกเตอร์หลายใบเนี่ยดูดิ เราก็ไม่รู้ว่าจะเรียนไปทำไมทางโลก เพราะว่าในเมื่อเราบวชเป็นพระเนี่ยเราก็น่าจะไปเราน่าไปเรียนทางธรรม ทำอย่างไรให้มันลดละเลิกไม่ใช่แบบเอ้าจบด็อกเตอร์หนึ่งใบแล้วก็ไปเรียนเพิ่มเรียนเพิ่มเรียนเพิ่มแม่นะจนพระบางรูปบอกพี่เต่าอะ ตำรวจบอกว่าโอ๊ยไม่ต้องมาสอนอาตมาอาตมาจบด็อกเตอร์หลายใบจะเรียนไปทำไมวะ นะครับ เพราะพระเนี่ยจริงๆการเล่นมือถือการอะไรต่างเนี่ยมันน่าจะลดน้อยลง นะครับไม่ต้องไปดูทีวีดูอะไรมันต้องลดละน้อยลงอ่ะมันต้องเน้นเรื่องการนะลดละเลิก ไม่ใช่มาบวชแล้วสะสมอำนาจ สะสมวุฒิการศึกษาพัดยศอะไรต่างๆอย่างนี้มันก็ มันก็คืออาชีพอย่างหนึ่งพอเรียนสูงปุ๊บก็เป็นไงเลื่อนยศ ถ้าเลื่อนยศช้าก็เป็นไงวิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่ง นะครับบางรูปบางอะไรที่เป็นข่าวมาก็เอาเฮ้ยเอาญาติโยมมีไหม มีสักล้านสองล้านเนี่ยเดี๋ยวจะเลื่อนชั้นเป็น เลื่อนตำแหน่งแล้วเอาเงินไปวิ่งซื้อขายตำแหน่ง ก็เหมือนกับพวกข้าราชการทั่วๆไปอยากเป็นผู้กำกับอยากเป็นนายอำเภออยากเป็นอธิบดีก็เป็นไงเอาเงินไปซื้อขายตำแหน่งติดคุกติดตารางกันเนี่ยพระเจ้าก็มีข่าวแบบนี้ นะมันกลายเป็นว่าเฮ้ยยิ่งบวชนานตำแหน่งใหญ่ขึ้นว่าถ้าอยากใหญ่วันนี้ไหมเอาจ่ายตังค์ นะไม่มีนะเอาไปขอญาติโยมมาโยนขอ10 ล้านเนี่ยเดี๋ยวขึ้นตำแหน่งจุดๆนะครับ มันจะบวชทำไมมันต้องยกเลิกมันยิ่งต้องละเลิก นะครับต้องเข้าไปอยู่ในป่าในเขา นะครับ ไม่ใช่พอแบบพอดังขึ้นมาก็จ้างสื่อโปรโมทหลวงพ่อนั่นหลวงพ่อนี่ทำหลงทำเหรียญรวยสักพักไปไงพนันออนไลน์แม่งมาแล้ว นะพวกพนันออนไลน์ก็ไม่รู้จักพระดังๆก็บริจาคเงินถวายเข้าวัด นะ ก็ใช้วิธีการฟอกเงินเอาเงินเข้ามาสัก100 ล้าน ถวายเข้าวัดอาจจะให้เข้าวัดสัก20-30 ล้านออกใบอนุโมทนาบัตรให้หน่อย นะครับ ก็เป็นช่องทางในการฟอกเงินของพวกพนันออนไลน์เดี๋ยวนี้ทางภาคอีสานเนี่ยเท่าที่ผมทราบมาเจ้าของเว็บพนันแม่ก็ไปรู้จักพระดังๆทำเรื่องโปรโมทเพราะเงินมันเยอะไงถวายวัดบ้างอะไรบ้างอะไรต่างๆนะทำวัตถุมงคลบ้างอะไรบ้าง ก็เป็นช่องทางในการฟอกเงินก็พวกพนันออนไลน์ก็ไปร่วมกับวัด นะบางวัด นะครับทางภาคอีสานเนี่ยก็มีข่าวเห็นนะดูไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับมันอะไรต่างๆทำเหรียญทำอะไรเจิมรถบางวัดแม่งขายกระเป๋าขายครีม นะกลายเป็นพุทธพาณิชย์ นะก็เพราะฉะนั้นก็คนก็มองแล้วว่าพระมันคืออาชีพอย่างหนึ่ง นะครับถ้ามีพัดยศใหญ่โตก็เป็นไงนักการเมืองเข้าไปกราบไหว้โฆษกรัฐบาลอะไรต่ออะไรดูข่าวนะก้มลงกราบนะครับ นะทีมฟุตบอลก็ไปชนะแน่ชนะแน่มันใช่กิจของสงฆ์หรือวะหรือไง นะครับไปเจิมนู่นเจิมนี่ทำยันทำอะไรจำหน่าย นะถึงแม้ปากอาจจะบอกไม่คิดเงินแล้วแต่แม่งต้องจ่ายนะเข้าพบก็ 20,000 50,000 30,000นะต้องจองคิวต้องอะไรต่างๆเนี่ย อันนี้มันพระหรือศิลปินวะเนี่ย นะมันพระหรือศิลปิน นะครับพี่น้องครับ นะครับนะอันนี้ก็เหมือนกันนะเมื่อไหร่จะนั่นนะผมว่านะไอ้วัดใหญ่ๆนี่มันเราเดินเข้าไปแม่งเจอแต่ตู้บริจาคตู้บริจาคจะคุยกับเจ้าวาดมีสัก50,000ไหมล่ะ นะ เจ้าวาดเป็นใครนะผัวสีกา นะครับไม่รู้สีกาคนไหนแล้วเข้าคุกไปแล้ว1 คน แต่ก็ยังถือเป็นผู้บริสุทธิ์นะที่เข้าไปอยู่ในคุกนะเพราะว่าเธอบอกว่าเธอรักกันเธอรักกับเจ้าวาด เจ้าวาดก็เป็นของเธอ และเธอก็เป็นของเจ้าวาด ถามว่าเธอเป็นของเจ้าวาดกี่วัดโอ้ย13 วัดโอ้โห เธอเป็นของเจ้าวาดถึง13 วัด แล้วเอาไปเอาผัวสีกามาเจิมรถมันจะได้เป็นมงคลเลย นะครับอันนี้ก็คือเรื่องที่เกิดขึ้นนะ พระไลฟ์สดก็เยอะมากเห็นนะ เห็นนะ นะครับนะวิจารณ์การเมืองบ้างวิจารณ์ประชาชนบ้างเอาตายห่าละนะครับเราก็ไม่รู้อะไรว่า มันบ้านเมืองเรานะแล้วคนทางโซเชียลเนี่ยบอกทำการบ้านศึกษาหาความรู้บ้างฟังรายการจารย์เดนะ เข้าใจนะ นะ